กว่าหรือเท่ากับนะครับ
แกงส้มนะคะทุกคน
แล้วเราก็เลยอยากจะมาทำ challenge อาหารสนุกสนุกๆอีกแล้ว ก่อนหน้านี้รูปทรงเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะ เออเส้นเอา
ฝนจะตกไหม
น้ำใส่ถุงไหมคะ
ใช่ค่ะ
สแกนด้านในเลยค่ะ
วันนี้วันสุดท้าย
ว้าว
เรือทองก่อนอะไรนะคะ
Hello everyone today is วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
โอเคจะจบเลย คนเยอะมากเลยอะ
กูจะมองเห็นเวทียังไงบอกเลย
ใช่เพราะว่าเขาหันหน้าไปทางนู้น ไม่มีใครเห็นกูเลย ไอ้มึงไม่น่ารักมาก เดินสำรวจเหรอ
อันนั้นแหละใช่
เออ โอ๊ยพิซซ่า
เอช หนึ่ง ก็จะเป็น เอฟ ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ก็จะเป็น เอฟ ศูนย์ ลบ มิว หนึ่ง ลบ มิว สอง มากกว่าหรือเท่ากับ แค่นี้นะแต่ไม่รู้ค่าของมันนะครับ แล้วขนาดตัวอย่างมีขนาดเล็กนะครับ
กูดูหนังมากูจะทำให้เพื่อน ตกตึก
แดดตอนเที่ยง ไม่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> องค์น้อยนิดมาก ไม่
เออวีคที่แล้วเปิดฟังไม่รู้เรื่อง
ชั้นสอง
หนึ่ง
ชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นอะไรอ่ะ
อ๋อกูรู้
อันนี้ชั้นสอง
แล้วเมื่อกี้ฉันอะไรไม่แค่สามหรอ
โอ้ชั้นสาม
กูตากผ้าไว้
แต่เมื่อวานอะแดดแรงมาก อุ้ยไม่ค่อยมีคนเลย เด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  อะไรอ่ะอยู่นี่
กูไปฟังเสียงอาจารย์หน้าห้องคงแม่งเสียงแตกชิบหายแล้วก็สอนหมอหูเรื่องเลย อุ้ยสีสวยจัง
อุ้ย สีมันน่ารักเนาะ
อืม นี่อย่างงี้ ทำด้วย ทำโคตรเพี้ยนอีกอะ
เอาไส้อะไรมา
อุ้ยเขาทำเขาทำสวยเนาะมึง
มัสตาร์ดมัสตาร์ดน่ากินมาก
อ้าวกูนึกว่ามึงสั่งแต่ชีสไม่ได้สั่งแต่ชีส
อืมรู้สึกมากค่ะอืม
สีมันน่ารักเนาะสีเผือกอะ
อืม มันนุ่มๆอ่ะมันน่ารักอ่ะ
เยี่ยเมื่อเช้ากูก็ไม่เรียนเลยฉันมากิน
อืมอร่อยมาก
And to think that for you I would've put it all on hold. Now I'm playing in the sand till it turned to gold. Midas hands, but we all grow old. Can't have my soul, let my heart turn stone. Guess I gotta say it twice, it ain't my fault. Every little thing got a price, that's what I thought. That's what they taught. Yeah, I'ma take my chance till I drop. Mm-mm. You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I ain't got space.
จริงๆกูอยากกินอะไรวะ
ชีส
ไม่ใช่ คล้ายๆโกบีไหม ชาชักเข้มกว่า เอาชาเย็น
อร่อย
มึงไม่มีบุญนะทำไมเขาเขียนได้ล่ะ
อ๋อผิดด้านวะ
มันเป็นกระดาษอันนั้นมันเป็นกระดาษอันนั้นอะกระดาษ
นี่ไงนี่ไงกูเขียนผิดด้าน
มันเป็นกระดาษมันกระดาษ
เดี๋ยวเอามาให้เออ ชาเขียวอันนี้แบบทุกคนเข้มข้นมากๆเรากินแล้วเรานอนไม่หลับเลยอ่ะ